อสม.ถูกใจหรือขัดใจกับข่าวสารวันนี้ที่คนส่วนใหญ่ที่เป็นอสม.อสส.รอคอย คือการกู้เงินและก็ใช้เงินฌกสอสม.ค้ำประกันวันนี้ข่าวสารออกมายืนยัน 100% แล้วนะ สินเชื่อเงินด่วน 10 หมื่น เพื่ออสม.และอสส.ทั่วประเทศไทยที่สามารถกู้เงินได้มากสุด 100,000 บาทกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นะครับ จะเริ่มต้นก็คือกลางเดือนกุมภาพันธ์ 2568 เป็นต้นไป กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว แต่เงื่อนไขที่ออกมานะครับมี 8 ข้อด้วยกันไม่รู้จะถูกใจหรือขัดใจนะ หลักเกณฑ์และเงื่อนไขมีดังต่อไปนี้นะครับ ใครจะเข้าร่วมโครงการนี้ สินเชื่อเงินด่วน 10 หมื่นนะครับข้อแรกนะ ต้องเป็นสมาชิกอสม.หรืออสส.ที่ได้รับเงินค่าป่วยการโอนเข้าบัญชีเงินฝากของธนาคารธกส.เงื่อนไขแรกก็พอจะรับได้นะไม่ใช่ปัญหาอะไร ดูเงื่อนไขข้อที่2ครับ เป็นผู้มีสัญชาติไทยอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และต้องมีอายุไม่เกิน 75 ปี ก็ยังดีนะหลายคนก็บอกว่า 70 ปีไม่ได้กู้ใช่ไหมคำตอบคือเขาให้ไม่เกิน 75 ปีนะครับถ้ามากกว่านี้ก็ไม่ได้อายุขั้นต่ำ 20 ไม่เกิน 75 นะ หลักเกณฑ์เงื่อนไขข้อที่ 3 ครับหลักประกันเงินกู้อันนี้น่าจะขัดใจใครหลายคน ท่านต้องมีคนค้ำประกันนะครับ2คน ซึ่งคนค้ำทั้ง2คนนี้ต้องเป็นสมาชิกอสม.หรืออสส.นี่หลายคนไม่ถูกใจแน่นอนจะต้องมีคนค้ำทำไมหลักเกณฑ์ต้องมีนะ ก็เหมือนที่ผมคาดเดาไว้ไม่ผิดเลยนะ และข้อ 4 ครับยินยอมให้ธนาคารธกส.หักเงินฝากตัดชำระหนี้โครงการทุกเดือนก็เหมือนเดิมครับ ปัญหาคือไอ้ตอนที่เสียชีวิตไม่มีปัญหาหรอกปัญหาคือตัดทุกเดือนนะ หักบัญชีของท่านทุกเดือนนะครับนี่หลายคนอาจจะขัดใจ และข้อที่ 5 นะครับ ข้อที่ 5 บอกว่ามีประวัติชำระหนี้สินเชื่อเงินด่วนกึ่งแสน เป็นลูกค้าที่ดีนะติดต่อการชำระติดต่อกันทุกเดือนไม่น้อยกว่า 2 งวดล่าสุด แสดงว่าใครจะใช้สินเชื่อเงินด่วน 10 หมื่นเนี่ยท่านต้องไปเริ่มต้น กู้ที่สินเชื่อกึ่งแสนก็คือกู้ 50,000 มาก่อน และต้องชำระสินเชื่อ 50,000 นั้นเนี่ยมาไม่น้อยกว่า 2 งวดล่าสุดเป็นลูกค้าชั้นดีเห็นไหม เขาไม่ได้ให้แสนตูมเลยนะเห็นไหมต้องไปผ่านด่าน 50,000 มาก่อนเห็นไหมครับ และนะถัดไปยังไม่จบครับข้อ 6 เป็นวงเงินที่รวมกับสินเชื่อเงินด่วนคนดีกึ่งแสนแล้ว แสดงว่าถ้าท่านกู้ 50,000 ไปแล้วนะครับ ท่านก็จะได้อีกเพียง 50,000 รวมกันเป็น 100,000 แปลไทยเป็นไทยแบบนี้แหละ และข้อที่ 7 ครับเป็นสมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยหรือว่าฌกสอสมอันนี้บังคับ ถ้าจะเข้าร่วมสินเชื่อตัวนี้ท่านต้องเป็นสมาชิกสมาคมฌกสอสมนะ มาดูข้อสุดท้าย ยินยอมให้สมาคมนะครับ ฌกสอสมนำเงินสงเคราะห์ชำระหนี้ให้กับธนาคารธกส.เมื่อตนเองถึงแก่กรรม แสดงว่าช่วงที่ท่านจ่ายชำระหนี้ท่านถูกหักรายเดือนไปเรื่อยๆนี่ยังไม่กระทบกับเงินฌกสอสมนะถ้าท่านชำระจนสุดสิ้นสุดนะครับกับเงินที่กู้มาและท่านไม่เสียชีวิตก็ไม่เป็นไรก็ชำระหนี้ตามปกติ แต่ถ้าวันใดก็ตามท่านนะครับผู้กู้เสียชีวิตถึงแก่กรรมขึ้นมาหนี้เหลือเท่าไหร่ ก็ใช้เงินฌกสอสมหักกลบลบหนี้ไป นี่เป็นเงื่อนไข 8 ข้อที่ออกมานะครับแล้วก็จะเริ่มใช้ให้กับอสมอสเริ่มกู้ตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ 2568 อยากรู้ว่าที่ออกเงื่อนไขแบบนี้ถูกใจหรือขัดใจครับ อยากให้ทุกคนสะท้อนความเห็นนี้มานะ และก็จะได้ไปใช้บริการกันไม่รู้ว่าหลายคนจะไปใช้บริการได้หรือเปล่า เข้าเงื่อนไขทั้ง 8 ข้อหรือไม่ ฝากไว้นะครับยังไงก็แสดงความเห็นมานะขอบคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ